จี๊ดเลยโบกี้ ไลอ้อนฟาดกลับดราม่าชุด อัดคลิปให้อ่านปากโบนะ นักร้องสาวโบกี้ ไลอ้อนที่เพิ่งจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวเต็มรูปแบบครั้งแรก Change Cool Blue Cool Club Present โบกี้ ไลอ้อน ลานตาคอนเสิร์ต งานนี้จัดเต็มแสงสีเสียงฉากอลังการ พร้อมกับชุดสุดตื่นตาตื่นใจ สวยสะดุ้งสไตล์โบกี้ ไลอ้อน แต่ดันเกิดดราม่าเมื่อค่าย What the Duck Music โพสต์คลิปนักร้องสาว ขณะทำการแสดงลงใน TikTok ซึ่งมีคลิปหนึ่งมีผู้รับชมมากถึง 2.9 ล้านครั้ง แต่ดันมีคนแห่เมนเรื่องชุด ส่วนใหญ่วิจารณ์ว่าชุดไม่สวย ชุดเริ่มบานปลายไม่ไหวแล้ว นึกว่านางเอกหมอลำคนใหม่ ลงประกวดจังหวัดไหน นางงามชุดประจำชาติหรือเปล่า และอื่นๆ ล่าสุดโบกี้ ไลอ้อนรับทราบถึงกระแสดังกล่าวแล้ว เจ้าตัวขอตอบโต้กลับโดยการโพสต์คลิปสั้นๆ แบบไม่มีเสียง แต่ให้อ่านปากแบบแซบสะดุ้ง พร้อมแคปชั่นเบาๆว่า ใครว่าชุดหนูไม่สวย อ่านปากโบนะคะ อยากรู้ว่าสาวโบพูดว่าอะไร ไปอ่านปากสาวโบกันจ้า